พามาดูคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปจากฝั่งเขมร ขึ้นปราสาทตาควาย ดูนะครับ คือมันทำอย่างดี มีซุ้มประตูขึ้น คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว โดนไทยถล่มเละ คือเรียบเป็นหน้ากลองหมดแล้วนะ เนี่ย ทั้งบันไดข้างๆบันได ข้างล่างเนี่ยคือเตียนหมด มันจะทำทางขึ้นปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทคณาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของมัน ไม่รู้มันคิดอะไรอยู่ อยากได้ของคนอื่น แล้วก็มาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว เนี่ย ถ้าไม่มีการปะทะเนี่ย เราจะได้แผ่นดินเราคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้มันจะลุกล้ำตรงไหนอีกบ้าง ตอนนี้ผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่กล้านะครับ ที่จะขึ้นมายึดตรงนั้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าทหารไทยเราคุมทุกพื้นที่ไว้หมด คือถ้ามันเจาะแจ๊ะนิดเดียวนะทหารไทยคือเขาสั่งยิงเลยนะครับ ตอนนี้กับเมื่อก่อนไม่เหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยทหารไทยของเราอดทนอดกลั้น แต่ตอนนี้สถานการณ์มันพลิกแล้ว คือเขมรมันขยับนิดเดียวเจาะแจ๊ะมีคำสั่งให้ยิงทันทีนะครับ คราวนี้มันเลยไม่กล้า เพราะว่าทหารไทยของเราเอาจริง เมื่อก่อนนี้อาจจะอดทนอดกลั้นไปหน่อย แต่คราวนี้เขมรมึงขยาดไปอีกนาน